สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนป .3 มาพบกับวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้ มีคนใครเอ่ยนะ มีคุณครูเขาจะมาแนะนำนักเรียนอ่ะเดี๋ยวให้คุณครูเขาแนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรนะครับผมโอเค
สวัสดีค่ะ ครูนะคะ ชื่อนางสาวภัทราพรเครือถาวรค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อครูแคทค่ะ เป็นนักศึกษาปฏิบัติการสอนนะคะ จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ค่ะ
ครูแคท cat cat แปลว่าอะไรครับนักเรียน cat แปลว่า แมวแมวนะครับครูแคทนะครับ ครูแคทก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะเป็นครูแคทจะมาอธิบายในเนื้อหาของวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับครูแคทนะครูแคทเตรียมพร้อมไว้นะ บางทีเด็กเบื่อหน้าครูบิ๊กแล้ว <laughs> เอาละ ในคาบที่แล้ว นะครับในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องกัน การเจริญเติบโตนี่ครูแคท นะเราเรียนเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับเป็นเรื่องของ กรรมพันธุ์กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ให้นักเรียนไปเป็นการบ้าน วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนักแล้วให้รู้ว่าตัวเองของเราอะรูปร่างสมส่วนไหมแต่ไอแบบเนี้ยครูบอก ที่ให้ผู้ชายลบ100ผู้หญิงลบ100หรือ110อ่ะเขาใช้กับผู้ใหญ่นะลูกนะ <laughs> แต่ว่า ให้ฝึกไว้ ก็ใช้กับเด็กได้ครับนะเด็กได้เพราะว่าตารางในเกณฑ์ของมาตรฐานของ กระทรวงสาธารณสุขอ่ะมันเป็นเกณฑ์เมื่อปี 2540 กว่าซึ่งปีนี้ปี 2564 อาหารการกินของเราดีขึ้นนักเรียนดื่มนมบางคนสูงเกินเกณฑ์เหมือนอย่างของลูกสาวครูบิ๊กเนี่ยลูกสาวครูบิ๊กเนี่ยอันนี้เล่าเลย นะครูเคสนะลูกสาวครูบิ๊กดื่มนมโรงเรียนนะสมัยตอนอนุบาล1อนุบาล2เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งประมาณ6กล่อง นมจืดอ่ะวันละ6กล่องเช้า2ไปโรงเรียน นู่นนี่นั่นกลางวันอีก1หรือ2ตอนเย็นอีก2สูงครับ นะครับลูกสาวครูบิ๊กสูงเวลาไปโรงพยาบาลสมมติไปหา คุณหมอเขาก็จะให้ชั่งน้ำหนักก็บอกโอ้โหตอนนี้ น้ำหนักเกินเกณฑ์นะแต่รูปร่างไม่ได้อ้วนนะเพราะรูปร่าง สูงเกินเกณฑ์ครับถ้านั้นไอเนี้ยให้ดูจากรูปร่างด้วยนะครับเพราะว่าตอนเขาอายุ 7-8 หรือว่าน้องตอนอายุ 7-8 บางคนสูงเกินเกณฑ์อยู่แล้วบางคน ได้ส่วนสูงมาจากพ่อแม่ แล้วในคลิปนี้ อ๋อเดี๋ยว วาดรูปสวยมากบางคนวาดรูปสวยมากนะเดี๋ยวครูบิ๊กจะทยอยตรวจนะครับทำลงในสมุดเล่มบางนะครับทำลงในให้น้องวาดรูปเอง นะครับวาดรูปเองแต่ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่
หนึ่ง
<laughs> หนึ่งครูแคทยังตกใจอยู่หน่วยที่หนึ่งการเจริญเติบโตของเราเป็นบทที่สองในเรื่องของ ปัจจัยการเจริญเติบโต อะไรล่ะที่ทำให้เราเจริญเติบโตอ่ะครูแคทเลื่อนใน หน้าต่อไป โอเค ต่อเลยครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตแบ่งเป็น2ปัจจัยนักเรียน ปัจจัยแรก กรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ เช่น รูปร่างสูงรูปร่างเตี้ยผมหยิกผมตรง ผิวคล้ำผิวขาว สิ่งเหล่านี้แก้ไขไม่ค่อยได้ยากมาก แต่สามารถปรับปรุงได้ด้วยสิ่งแวดล้อมอ่ะ นักเรียนคิดว่าตัวเองมี อะไรนะใบหน้าเหมือนใคร ใครเหมือนพ่อยกมือ ใครคิดว่าใบหน้าตัวเองเหมือนแม่ยกมือ ครูบิ๊กหน้าตาเหมือนแม่ เหมือนแม่เอาละ ส่วนสูงใครส่วนสูงเหมือน พ่อ ยกมือ ใครส่วนสูงเหมือนแม่ยกมือครูบิ๊ก ได้ส่วนสูงเหมือนแม่ไม่ได้สูงเหมือนพ่อ เห็นไหมได้ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ นะครับนี่คือกรรมพันธุ์นะบางคนรูปร่างสูงใหญ่รูปร่างผอมรูปร่างท้วมไอ้นี่คือกรรมพันธุ์ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่สู่ลูก นะบางทีก็ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายาย เอาละทีนี้ มันแก้ไขไม่ค่อยได้แต่มีสิ่งหนึ่ง ปัจจัยอีกด้านหนึ่งที่สามารถ ส่งผลในเรื่องของการเจริญเติบโตเราเรียกว่าครูแคทปัจจัยอะไร
สิ่งแวดล้อมค่ะ
สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมคือที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนนั่นแหละ นะเช่นอากาศหายใจเข้า น้ำ อาหารการพักผ่อนการเลี้ยงดูของผู้ปกครองพ่อแม่ การออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ช่วยในการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ดี นะครับแต่ สิ่งแวดล้อมมันมีอยู่3ตัว ไหนเลข3 3ตัวหลักๆเท่านั้น ที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตก็คืออะไรครูแคท
อาหารค่ะ
และ
การพักผ่อน และการออกกำลังกายค่ะ
อาหารออกกำลังกายและการพักผ่อนไอ้3ตัวเนี้ย มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูว่า จะทำยังไงให้นักเรียนมีรูปร่างที่ดีและสูง โอเคต่อไปเลยครับ ปัจจัย แรกของสิ่งแวดล้อมก็คือด้านอาหาร นะครับเราควรรับประทานอาหารกี่หมู่คุณแคท
5 หมู่ค่ะ
5 หมู่ ในเรื่องของอาหาร5หมู่ป .3 เราจะมาชี้ชัดกันเลยว่าแต่ละหมู่ มีประโยชน์อย่างไร ไม่ใช่ว่าท่องแล้วนักเรียนไม่เอาไปมีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริงด้วยผมบิ๊กทดลองมาแล้วนะครับ กินที่มันหลากหลาย นะ5หมู่แล้วเดี๋ยวป .3 เนี่ยนักเรียนจะต้องมารู้ว่ากินปริมาณเท่าไหร่ล่ะถึงจะดี เพราะประเทศไทยเป็นประเทศอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็กินเป็นคำใช่ไหม ซูชิเป็นคำใช่ไหมคุณแคท เขากินเป็นเบนโตะเป็นปิ่นโตเป็นเล็กๆเป็นอาหารเป็นเซตฝรั่งก็จะกินเป็นแบบ อาหารจานเดียวใช่ไหมแต่คนไทยกับข้าว 3-4 อย่างเลยข้าวตักกันโอ้โหเป็นโคม <laughs> ภาษาบ้านเราคือโคม ดังนั้น ปริมาณเท่าไหร่ในป .3 เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าเราควรบริโภค อาหาร5หมู่ ในปริมาณเท่า ไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ หลีกเลี่ยงกินอาหารที่มีรสจัดนะอาหารหมักดอง ตอนนี้ไม่มีผลแต่พออายุมากเริ่มมีผลเหมือนอย่างครูบิ๊กเนี่ย ปีที่แล้วได้โรคใหม่มาโรคหนึ่ง ครูแคทรู้ไหมว่าโรคอะไร ให้เดา
เกา
เกา รู้แล้วครูบิ๊กเป็นเกา คือยูริกเป็นสูงเป็นกรดชนิดหนึ่งที่อยู่ตามยอดผักที่อยู่ตามของหมักดอง ยูริกมันขับออกไม่ทันเจ็บเข่ามากเลย ทรมานมากเลย นะ ไก่ก็ สัตว์ปีกเป็ดไก่ห่านหลีกเลี่ยงยอดผักสตอชะอมโอ้โหของโปรดทั้งนั้นเลยเครื่องในเครื่องในไม่ ไอ้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรากินในปริมาณที่มันไม่เหมาะสมมันก็จะเป็นสะสมนะครับแล้วก็จะไปสำแดงตอนนักเรียนอายุมากขึ้นดังนั้นเดี๋ยวเราต้องมาเรียนรู้ว่าอาหารแต่ละหมู่เราควรกินปริมาณเท่าไหร่ นะครับด้านอาหาร และอาหารตัวหนึ่ง ที่ทำให้นักเรียนมีการเจริญเติบโตคืออะไรไหนใครตอบได้มั่ง ฮะ มีใครตอบได้มั่ง เราดื่มอะไรอ่ะที่มันกินแล้วสูง น้ำอัดลม อ๋อไม่ใช่นม นมนะดื่มนมเพราะนมจะมีสารอาหารแคลเซียม ซึ่งจะไปสะสมอยู่ที่กระดูก ใช่ไหมคุณแคทดังนั้นนมดีที่สุดคือนมรสจืด เพราะอะไร น <coughs> มรสจืดพอนักเรียนดื่มปุ๊บพอผ่าน หลอดทางเดินอาหารไปที่กระเพาะมันกระเพาะก็จะทำการย่อย และก็ กระจายไปสู่ร่างกายโดยผ่านกระแสเลือดคุณครูถามนักเรียนหน่อย กระดูกอะ สีอะไร สีขาวใช่ไหมไม่มีหรอกสีชมพูสตรอเบอรี่สีช็อกโกแลตไม่มีใช่ไหมดังนั้นกระดูกเป็นสีขาวนมก็เป็นสีขาวดังนั้นถ้านักเรียนดื่มนมจืดปุ๊บ นมก็จะผ่านกระบวนการย่อยและวิ่งเข้าสู่ตามกระแสเลือดไปเก็บที่กระดูกทันทีแต่ถ้านักเรียนกินช็อกโกแลต นมรสช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่นมรสส้ม กระเพาะก็จะต้องทำการย่อยแล้วก็แยก เสียเวลา เสียเวลาดื่มนมจืดดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่แพ้นมวัวนะ นมจืดดีที่สุดมันจะเก็บ ไปแคลเซียมเลยพอกระดูกมันจะยืด กระดูกเป็นสิ่งมีชีวิตนะเดี๋ยวเรามาเล่ากันอีกพอกระดูกมันจะยืดปุ๊บ แคลเซียมที่ถูกส่งไปมันก็จะยืดได้เลย แต่ถ้ากินนมเปรี้ยวนมอะไรที่มันหวานหวานเนี่ยโอ้นมช็อกโกแลตมันก็จะได้นิดเดียว ไม่รู้ละสิ <laughs> เอาต่อไปปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่อไปด้านอาหารอย่าลืมนะครับกินอาหารหมูและดื่มนมเยอะๆต่อไปครับ การออกกำลังกาย บางคนสงสัยว่าทำไมออกกำลังกายแล้วทำให้เจริญเติบโตได้ดี ใช่ไหมเหนื่อยตายทำไมมันจะเกี่ยวกับความสูงหลอกกันหรือเปล่า คุณครูถามก่อน เราเรียนเรื่องของอวัยวะภายในมาแล้ว หัวใจ นะครับมีหน้าที่บีบ นำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเลือดสีแดงใช่ไหมเลือดสีแดง เลือดเปรียบเสมือนเลือดสีในร่างกายเราจะมีเลือดอยู่สองประเภทก็คือเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเปรียบเสมือนทหารตำรวจจับเชื้อโรคเม็ดเลือดแดงเปรียบเสมือนกับรถบรรทุก บรรทุกอะไรบรรทุกอยู่สองสิ่ง หนึ่ง อากาศ ออกซิเจน สองสารอาหารท่านั้นถ้านักเรียนออกกำลังกายคุณแคทเมื่อเราดื่มนมปุ๊บพอเราออกกำลังกายหัวใจเราจะทำไม
ทำการ สูบฉีด
เต้นเร็วใช่ไหมมันเหนื่อยมันโอ้โหหัวใจมันเต้นตุ๊บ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 พอยิ่งสูบฉีดเท่าไหร่ นมมันก็จะลำเลียงได้เร็วขึ้น แค่นี้ ง่ายๆปกติหัวใจเราจะเต้นยังไง ตุบตุบ
ตามจังหวะ
ปกตินะตุบตุบใช่ไหมตุบตุบ
ค่ะ
แต่ถ้านักเรียนตอนวิ่งหัวใจนักเรียนเต้นยังไง
สูบฉีดตุบ
ตุบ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 มันเต้นตุบตุบยิ่งตุบตุบเร็วเท่าไหร่สารอาหารหรือนมที่เราดื่มไปมันจะถูกลำเลียงเข้าไปที่กระดูกได้เร็วขึ้น แน่ไม่รู้แหละสินะ ปกติหัวใจเต้นตุบตุบช้าๆนมก็ไปแบบตุบตุบไปที่กระดูกตุบตุบแต่ถ้าเราออกกำลังกายใช่ไหม ตุบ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 
ค่ะ
กระเพาะมันอยู่ทางด้านล่าง อยู่ที่ท้องคอเราจะยาวได้ยังไงลูก มันต้องผ่านหัวใจ หัวใจปั๊มไป มันก็จะวิ่งไปตามเลือดตามกระแสเลือดและไปสะสมที่กระดูก เห็นแน่ดังนั้นออกกำลังกายถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยใช่ไหม รูปร่างเป็นไง
รูปร่างดีมี สุขภาพดีรูปร่างดีบุคลิกภาพดีค่ะ
ใช่เห็นไหมครูบิ๊กผอมลงแล้วนะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาคอยดูนะจาก66ตอนนี้เหลือ62บางคนไม่ออกกำลังกายเลยอยู่บ้านกินนอนกินนอนเปิดตู้เย็นระวังนะเปิดเทอมมา ว้าถ้านั้นออกกำลังกายนะครับเราต้องออกกำลังกายแล้วก็ออกให้มันทุกส่วนนิดๆหน่อยๆเดินวิ่งนะอย่าเอาแต่นอนอย่างเดียว นะนอนกลางคืนก็พอกลางวันเดินอะไรได้ก็ทำนะครับอ่ะต่อไปเลยครับ อาหารออกกำลังกายแล้วอะไรอีก อ๋อเดี๋ยว การออกกำลังกายที่ดีนะครับเราควรออกกำลังกาย 3-5 วันต่อสัปดาห์พูดง่ายๆวันเว้นวันใช่ไหมคุณแคทแล้วควรออกกำลังกายอย่างน้อยกี่นาทีครับ
30 นาที
30 นาที ต่อเนื่องเลยถ้าจะเดินก็เดิน30 นาทีนั่นเองจะสังเกตว่าใครที่ มีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ออกกำลังกายจะเห็นว่าเขาจะต้องออกกำลังกายหรือถ้าเดินก็เดิน30 นาทีถ้าวิ่งก็วิ่งอันเนี้ยเห็นไหม เพราะว่าร่างกายเมื่อเรากินอะไรเข้าไปปุ๊บมันก็จะเก็บตามนี่ เขาเรียกใต้อะไรนะ ใต้ผิวหนัง ใต้ผิวหนัง ใต้ผิวหนังที่พุงแบบเนี้ย ถ้าเราออกกำลังกาย30 นาทีต่อเนื่องสารอาหารที่ถูกใช้เป็นพลังงานในการออกกำลังกายก็คือวิตามิน กับคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตมันก็จะถูกเผาไป เป็นพลังงาน นะครับต้องต่อเนื่องนะต่อเนื่องเพราะนั้นการออกกำลังกาย30 นาทีต่อเนื่องเราจะเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ แอโรบิก
แอโรบิก
ไม่ใช่เต้นแอโรบิกนะ การเต้นแอโรบิกเป็นการเต้น30 นาทีเราเรียกว่า aerobic dance dance แปลว่าเป็นการเต้นแต่แอโรบิกคือการเอาออกซิเจนเข้าไปสันดาปสารอาหารเพื่อเป็นพลังงาน ถ้าปั่นจักรยาน30 นาทีเป็นแอโรบิกไหม
เป็นค่ะ
เป็นครับ เดิน30 นาทีเป็นแอโรบิกไหม
เป็นค่ะ
เป็นครับเพราะนั้นการออกกำลังกายต่อเนื่อง30 นาที มันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วก็จะถูกขับของเสียออกมาจะเป็นเหงื่อ เหงื่อออกมาขับความร้อนออกมานะครับเป็นการรักษาสมดุลของร่างกาย นะครับ30 นาทีนะวันเว้นวัน ทุกวันได้ก็ดีไหม
ดี
ดีข้อที่2คืออะไรคุณแก๊สอยากฟังเสียงครูเซตไหมครูแก๊สแหว
เป็นการเลือกออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาตามความชอบหรือความถนัดของนักเรียนเองค่ะ ให้เหมาะสมกับเพศและวัยของนักเรียนค่ะ
ออกกำลังกายตามความชอบความถนัดด้วยนะให้เหมาะสมกับเพศและวัยนะเหมือนอย่างน้องเนี่ยจะไป เล่นในนู้นได้ไหมปีนผาแบบนี้ <laughs> ปีนผา <laughs> ปีนผาไม่ได้ให้มันเหมาะสมนะเหมาะสมผู้ชายอาจจะ
เหมาะสมกับ
ปั่นจักรยานเตะฟุตบอลผู้หญิงอาจจะเล่น
เล่นแบด
แบดมินตัน นะอาจจะวิ่ง
วิ่ง
นะครับข้อที่3คืออะไร การออกกำลังกายให้ครบทุกส่วน นะให้ครบร่างกายเราเนี่ยพยายามออกให้ครบนะครับร่างกายก็จะได้แข็งแรงสมส่วนไม่ใช่แขนข้างเดียวแขนใหญ่แขนข้างนึงใหญ่แขนข้างนึงลีบก็ไม่ใช่ก็ให้มันสมส่วนนะครับฉะนั้นหลักการออกกำลังกายก็จะมีอยู่3ข้อวันเว้นวัน นะครับ 3-5 วันต่อสัปดาห์อย่างน้อย30 นาทีและเลือกตามความชอบและที่ถนัดนะครับให้เหมาะสมกับเพศด้วยนะครับกีฬาบางชนิดอาจจะเหมาะสำหรับเพศผู้ชายไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงก็ต้องแยกก็ต้องระมัดระวังด้วยและออกกำลังกายให้สมส่วนอ่ะต่อไปเป็นเรื่องอะไร อาหารออกกำลังกายปัจจัยข้อที่3คือ
การพักผ่อนค่ะ
การพักผ่อนเป็นยังไงครูเคส
การพักผ่อนก็จะเป็นการช่วยให้อวัยวะต่างๆนะคะของร่างกายได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าค่ะ ผู้ที่ได้พักผ่อนนะคะ ไม่เพียงพอจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีการเจริญเติบโตที่ช้าค่ะ แล้วก็จะมีอาการหงุดหงิดง่ายค่ะ
ตอนนักเรียนนอนนะครับ มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้นักเรียนสูงขึ้น เราเรียกว่า growth hormone growth hormone จะทำงานต่อเนื่องได้เต็มที่ถ้านักเรียนพักผ่อนอย่างเพียงพอ ครูบิ๊กไม่สูงเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนเด็กครูบิ๊กนอนดึก แล้วตื่นเร็วอันนี้เป็นตัวปัจจัยดื่มนมนะตอนเด็กๆดื่มนมแต่ มันพักผ่อนไม่เพียงพอ ดังนั้นเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอ กี่ ชั่วโมงครูเคส
8 ชั่วโมงค่ะ
8 ถึง 10 8 ถึง 10 ชั่วโมง อย่างน้อย8ฉะนั้นถ้านักเรียนมัวแต่เล่นเกมดู YouTube เที่ยงคืนแล้วนอน ไม่เพียงพอครูบิ๊ก ตอนนี้ครูบิ๊ก นอน ภาษาบ้านเราคือ3 ทุ่มตี 9 ตี 9 3 ทุ่ม 21 นาฬิกา คือต้องนอนแล้วแล้วเวลาตื่นนอนครูบิ๊กก็ตื่น6 โมงเช้านะ ปิดเทอมเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น ไม่มีบอกนอนถึงเที่ยงไม่มีหรอกครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาชีวิต นอนเต็มที่ นะครับพักผ่อนเต็มที่ร่างกายก็ ทำไมนะสดชื่นไหม
สดชื่น
สดชื่นจะไม่หงุดหงิดง่ายนะครับดังนั้นนักเรียนจะต้องพักผ่อนอย่างน้อย8 ถึง 10 ชั่วโมง แล้วเราควรพักผ่อนในแบบไหนล่ะ นอนใช่ไหม
ค่ะ
สถานที่นอนเป็นยังไงในลองเฟรมต่อไปมีไหม
อืม
เนี่ยพอตื่นมา รอแล้วเห็นไหม เห็นไหมยังไม่อีกวิธีการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอน หลับ ในขณะที่เรานอนหลับเห็นไหมบอกว่าร่างกายจะผลิตฮอร์โมนทำหน้าที่การควบคุมการเจริญเติบโตอย่างน้อยดังนั้นเราควรนอนอย่างน้อยวันละ
8 ถึง 10 ชั่วโมง
และนอนในที่ที่มีอากาศ
ถ่ายเทได้สะดวกค่ะ
พูดง่ายๆจัดห้องนอนด้วยนะลูกนะ ไม่ใช่แหมขยุกขยุยยังไงไปอย่างนั้นจัดห้องนอนให้มันสะอาดด้วยทำความสะอาดกวาดได้มั่งนะนักเรียนทำได้นี่คือ3ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหลักๆคือกรรมพันธุ์ เรื่องที่2คือสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็จะมี3ตัว ซึ่งการพักผ่อนก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อการเจริญแต่นอนมากก็ไม่ดี นะครับนอนมากก็ไม่ดีแต่ต้องรู้จักว่าเวลาไหนควรนอนเวลาไหนควรตื่น นะไม่งั้นมันก็จะกินเวลาอาหารเช้าเกินทำให้ร่างกายเรา ได้เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ หมดแล้วยังครูแคทดูดิ จบการนำเสนอในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต นะครับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตทีนี้ ให้นักเรียน นะครับ ให้นักเรียน วาดรูป ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตด้านสิ่งแวดล้อมมา3รูป มา3รูปนะ สิ่งแวดล้อมนะครับฟังดีๆปัจจัยสิ่งแวดล้อมมา3รูป รูปที่1ก็คือ รูปขณะที่ตัวเองรับประทานอาหาร รูปที่2เป็นรูปที่นักเรียนออกกำลังกายที่ตัวเองชอบ แล้วรูปที่3เป็นรูป ของการพักผ่อนก็คือรูปที่ตัวเองขณะหลับนอน3รูป ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการเจริญเติบโต นะครับรูปที่1เป็นรูปของการรับประทานอาหารรูปที่2เป็นรูปของ การออกกำลังกายที่ตัวเองชอบ ใช่ไหมบางคนชอบว่ายน้ำบางคนชอบเล่นฟุตบอลบางคนชอบเล่นแบดมินตันก็ว่าไปรูปที่3ง่ายมากขณะตัวเองนอนระบายสีด้วย นะครับทีนี้ วาดลงในสมุดนะครับ เขียนระบายสีว่าการ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ การออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรก็อธิบายไปเขียนสั้นๆนะครับนี่คือ จะได้รู้ว่าไอ้3สิ่งเนี้ยค่อนข้างมีผลต่อการเจริญเติบโตมากกว่ากรรมพันธุ์นะ กรรมพันธุ์ส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่าไอ้3ตัวเนี้ยถ้านักเรียนได้เต็มที่นักเรียนสูงกว่าครูบิ๊กแน่ครูบิ๊กนี่ถือว่าตัวเล็กนะครูแคทครูบิ๊กสูง163ถือว่าต่ำ ชายไทยต้องไม่ต่ำกว่า170น่าจะนอนไม่เต็มที่ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ต้องกินผักด้วยเดี๋ยวจะมาบอกว่าผัก มีผลต่อส่วนสูงอย่างไรมีผลนะครับ มีผลต่อส่วนสูงอย่างไรเห็นไหมออกกำลังกายรู้แล้วหัวใจทำไม
สูบฉีด
สูบฉีดลงมันก็จะพานม ไปช่วยในการเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ หน่วยที่1จบแล้วนะครับหน่วยที่1จบแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเราก็จะมาเรียนในเรื่องของหน่วยที่2นะครับในเรื่องของชีวิตและครอบครัวนะครับจากนั้นหวังว่านักเรียนจะได้นำไปใช้ด้วยนะ นำไปใช้ตอนนี้รับประทานอาหารก็นำไปใช้พักผ่อนก็นำไปใช้ นะครับนำไปใช้ได้อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะคุณแคทมีอะไรพูดกับนักเรียนไหม
ไม่มีค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันในเรื่องต่อไปดีกว่า
<laughs> ในเรื่องต่อไปไม่ได้เจอครูบิ๊กบอกก่อนเจอคนอื่นมั่งดีกว่าเบื่อแล้วนะเบื่อครูบิ๊กแล้วใช่ไหม เพลงลูกถุงลูกเสือก็ไม่ได้ร้องเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาร้องกันนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ นะตั้งใจเรียนนะเราจะต้องผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน นะครับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งสถานการณ์โควิด นะเราจะผ่านไปด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ค่ะ